เปิดเบรกอีกเปิดเบรกอีก อันแน่นโหด
ตัวแดงอะตัวแดงอะนะ ตัวแดงเขามาหน่อย
เออ เออโดนตัวนี้ดีป่ะ
เออ
ปลาตัวนี้นะ
ตัวแดงอ่ะ
เปิดได้ดิเนี่ย ก็ว่าคืนมาแล้ว ถึงตัวแดงกันนี่
เออนี่ตัวแดงลากเข้ามาเนี่ย
เก๋เบิ่งปลาดิเก๋ มึงเบิ่งนี่ตัวอันตัวแดงๆ เปิดมาเลย มันถือจับไปเออ นี่ตัวแดงเห็นมั้ยน่ะ มันถือ
มาแล้วเขาแดงตัวแดงเลย
โอ้วัดทั้งหมดของข้าง
อันนั้นมาตักไหมปอน
เนี่ยเก๋แม่จังเลย
ตัวแดงนี่แหละที่ร้อยร้อยอ่ะ
เออ
โอเคนะ
ประมาณ30 โล
เออโอ้โห
สบายป่ะ
ไหน ไหนล่ะมาเสร็จแล้ว
ดีเล่นเล่นเล่นมันเลย
เมื่อยก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ปล่อยนี่
เมื่อยก่อน
เอาวิ่งขึ้นหน้าไหมวิ่งขึ้นหน้าไหม เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันลากไป มันลาก ถ่ายใกล้หน่อยดิ
ตายอยู่อยู่
โลมาสั่ง
ไปไป
ถ่ายหลบก่อนให้ เดี๋ยวนี่ก่อน
อยู่อุ้มไว้บ่ อู้มัน เงียงมันอัศจรรย์แท้เด้อง
แดแดงนี่แหละ ถือเบ็ดนะ ถือเบ็ดนะ เออ
จำหางมันนี่ เห็นไหม เดี๋ยว
โอ้เอ็กโลมาเนี่ย
ยกขึ้น
10 กว่าโล
จับมือเด้อเอาดิเด้อ
โอ้ย
นี่เนาะในกำหางเนี่ยสัวสมา เอา ปวดนี่ก่อนนะ ดึงมาเฮียดึงมา ไปล้างหน้าเคลียร์สีดินหรอก เสียดินหรอกเนี่ย
สิรุดมือเลย หาน้ำมีอะไร หานี่
เอาเบ็ดออกก่อน ปล่อย ตาถือตาหมด
นี่ดู สุดท้ายดู อ่ะโอเค
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวนะ
หันหน้าปลาดูจะชี้ละชี้ละที่ไทยสิ
มาไปเลย
เอาเห็นกูแล้วมั้ยล่ะ
เห็น
เอาแต่พอปลาดูบัด
เอามันจะแกล้งวะ
เอาละ
เอามึงแกล้ง